สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยา ห้าวงศ์รหัสนักศึกษา 558135035 ในวันนี้นะคะ จะมาเล่าเรื่องแผนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การนานาชีพ ในรายวิชา เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การออกแบบด้วยเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการใช้โปรแกรม Google SketchUp โดยการจัดการเรียนรู้จะมีจุดประสงค์ดังนี้นะคะ ก็คืออธิบายความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของโปรแกรม Google SketchUp ได้ สามารถติดตั้งโปรแกรม Google SketchUp ได้ มีเจตคติที่ดีต่อการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารข้อมูลได้ ในส่วนของกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ จะใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้วัฏจักร 5ES นะคะ ก็คือ 1. การกระตุ้นความสนใจ เริ่มจากครูทักทายผู้เรียนนะคะ แล้วก็เปิด ชิ้นงานที่สร้างด้วยโปรแกรม Google SketchUp ให้ผู้เรียนดูนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจให้กับผู้เรียน จากนั้นครูก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ค่ะ ในส่วนของขั้นที่ 2 นะคะ จะเป็นการสำรวจข้อมูลทั่วไปนะคะ ก็คือครูจะแจ้งในว่าให้นักเรียนได้ฟังว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะเรียนใน 2 ส่วนนะคะ ก็คือประโยชน์ของโปรแกรม Google SketchUp แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม Google SketchUp ค่ะสำหรับ ตัวที่ 3 นะคะ จะเป็นขั้นของ อธิบายความรู้นะคะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ 3-4 คนตามความถนัดของผู้เรียนนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนนะคะ ได้ศึกษาความรู้จากใบงานที่ครูได้แจกให้ แล้วก็จากสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการให้ผู้เรียนได้มีการค้นหาความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ การที่ให้ผู้เรียนได้ทำใบงานนะคะ โดยให้ทำใบงานที่ 1 เรื่องประโยชน์ของการใช้โปรแกรม Google SketchUp แล้วก็ใบงานที่ 2 นะคะ เป็นการติดตั้งนะคะ เพราะว่าครูจะให้ผู้เรียนนะคะ ได้ติดตั้งการใช้งานโปรแกรมนะคะ โดยที่ครูกับผู้เรียนได้ร่วมกันติดตั้งค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นขยายความเข้าใจ หลังจากครูให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูและนักเรียนก็ร่วมกันสรุปถึงความรู้ที่ได้ในส่วนของประโยชน์ของการใช้โปรแกรม Google SketchUp และก็ในส่วนของการติดตั้งโปรแกรมนะคะ หลังจากที่นักเรียนกับครูร่วมกันสรุปเสร็จแล้วนะคะ ครูก็ให้ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ แล้วก็ขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นตรวจสอบผลนะคะ โดยที่ครูและผู้เรียนนะคะ เป็นผู้ตรวจใบความรู้ แล้วก็หลังจากนั้นครูก็ได้ตรวจ แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะสำหรับในบทต่อไปนะคะ จะเรียนเรื่องเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม Google SketchUp นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ